สวัสดีค่ะนะคะโค้ชลินนี่นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์นะคะ วิธีการปิดสมัครนะคะ ผ่านโลกออนไลน์นะคะ ว่าตัวโค้ชเนี่ยมีเทคนิควิธีการยังไงนะคะทำไมถึงคุยปิดคนบนโลกออนไลน์ได้ทั้งที่ไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการนะคะ ว่าวิธีการปิดสมัครยังไงนะคะ เราต้องมารู้กันก่อนนะคะสี่ข้อนี้นะคะ ที่นะคะถ้ารู้แล้วนะคะ ต่อให้คนมาเป็นร้อยเป็นพันคนยังไงนะคะ โค้ชก็เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ว่าทุกท่านจะต้องสามารถปิดคนผ่านโลกออนไลน์ได้แน่นอนนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ผู้บริหารของเรานะคะ ในบริษัทอินดีมเนี่ยมีกี่ท่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงจุดเด่นนะคะ แต่ละท่านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราจะต้องรู้ให้ชัดเจนนะคะ แล้วข้อที่สองนะคะ สินค้าของเรานะคะ ในบริษัทอินดีมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นอะไรนะคะ ของตัวสินค้านะคะ แล้วข้อที่สามนะคะ ทุกท่านจะต้องรู้นะคะ แผนรายได้นะคะ ของอินดีมเนี่ยมีกี่ข้อ แล้วจุดเด่นในแต่ละข้อเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ที่สี่นะคะ ทีมเราเนี่ยนะคะ ทีมฮีโร่ออนไลน์ของเราเนี่ย จุดเด่นของทีมฮีโร่ออนไลน์เนี่ยคืออะไรบ้าง และทีมฮีโร่ออนไลน์ของเราเนี่ยมีการสอนอะไรบ้างนะคะ ทั้งสี่ข้อนี้นะคะ ถ้าทุกท่านรู้นะคะ โค้ชก็เชื่อมั่นนะคะ ว่ายังไงเนี่ยต้องปิดสมัครคนออนไลน์เนี่ยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะต้องรู้สี่ข้อนี้ตัวท่านต้องเป็นก่อนจริงไม่จริงนะคะ ทุกท่านจะต้องลองเรียนรู้ทั้งหมดก่อนนะคะ ถึงจะตอบถึงจะไปคุยกับคนได้นะคะอ่าถ้าเกิดรู้แล้วนะคะ ต่อให้มีคนเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนยังไงนะคะ ก็พูดไม่มีติดขัดแน่นอนนะคะ เพราะอย่าลืมว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเรานะคะ ในบริษัทอินดีมนะคะ เรารู้ดีที่สุดแล้ว แต่เราก็ต้องรู้ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็รู้ให้จริงด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะคะอ่ะแล้วเราไปรู้กันเลยนะคะว่าวิธีการปิดสมัครคนผ่านโลกออนไลน์เนี่ยโค้ชต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่มาจากโลกออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยไม่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะออฟไลน์เนี่ยเราต้องไปเจอกันไปคุยกันอย่างน้อยได้เห็นหน้าตานะคะ ได้คุยกันเนี่ยเขาจะสื่อกับเรารู้เรื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคนออนไลน์เนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาจะสื่อได้คืออะไรนะคะ น้ำเสียงนะคะ น้ำเสียงของเรานะคะที่เราจะสื่อออกไปแล้วก็ความรู้นะคะ ที่เรารู้จริงหรือเปล่านะคะ ในบริษัทนะคะ บางทีคนออนไลน์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะ เขารู้นะคะ เขาไป search หานู่นนี่นั่น เขารู้เยอะนะคะ แต่เราก็ต้องรู้ให้มากกว่าเขานั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็โค้ชก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะ ในการแชร์นะคะคลิปนี้นะคะ ให้ฟังให้รู้เฉพาะทีมฮีโร่ออนไลน์ของเราเท่านั้นนะคะ อันนี้คือวิธีการปิดสมัครนะคะของทีมเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยนะคะว่าวิธีการปิดสมัครของทีมเรา อ่านะคะงั้นเรามารู้กันวิธีการปิดสมัครเลยนะคะว่าเราจะต้องพูดยังไงนะคะเรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์โดยที่ไม่คาดหวังนะคะว่าผู้มุ่งหวังเนี่ยจะสมัครหรือไม่สมัครเรามีหน้าที่พูดแค่ว่านะคะวิธีการที่เขาจะมาประสบผลสำเร็จที่เนี่ยจะมาปลดหนี้ที่นี่วิธีการที่จะมาเกษียณที่นี่นะคะวิธีการที่จะมารับรายได้เสริมผ่านโลกออนไลน์ที่เนี่ยเรามีวิธีการอะไร ที่จะ support นะคะทำให้เขาเนี่ยชีวิตดีขึ้นทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่ไปนำเสนอสิ่งดีๆให้ฟังนะคะอันนั้นขึ้นอยู่กับผู้มุ่งหวังจะสมัครหรือไม่สมัครนึกไหมคะอันดับแรกเราอย่าคาดหวัง นะคะอ่าเราต้องพูดให้ดีที่สุดนะคะในสิ่งที่เราทำมาแล้วแล้วเราก็ได้มาแล้วแล้วก็ผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นกับเราแล้วนะคะเราก็แค่พูดในสิ่งที่ มันเป็นความจริงนะคะที่เราเข้ามาเจอที่เราเข้ามาสัมผัสแค่นั้นเองนะคะโอเคนะคะผู้มุ่งหวังเนี่ยส่วนมากเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็จะฝากชื่อจริงเวลานะคะแล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะวิธีการปิดสมัครของเราเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะเพราะเราคือนักประชาสัมพันธ์นะคะอ่าอันดับแรกเลยนะคะเราก็โทรเลยเวลาก็ต้องให้ตรงนะคะก็สวัสดีค่ะคุณจิรเมธธีระนิติสันนะคะลินี่โทรจากอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะไม่ทราบว่าคุณจิรเมธเนี่ยดูข้อมูลของอินดีมเนี่ยผ่านช่องทางไหนมาบ้างอะคะอ่านะคะก็ทางนู้นก็จะตอบมาอะไรก็ต้องฟังนะคะแล้วก็ต้องจับใจความไม่ดีนะคะว่าผู้มุ่งหวังเนี่ยไปฟังอะไรมาบ้างนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าฟังพี่ยศมาก็พูดถึงพี่ยศฟังคุณก้องมาก็พูดถึงคุณก้องฟังใครมาก็ต้องพูดถึงคนนั้นนะคะเพราะว่าจะได้จับประเด็นถูกนะคะก็ส่วนมากก็จะพูดถึงพี่ยศนะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะคะถ้าพูดถึงพี่ยศนะคะเนาะอ่านะคะก็ อ๋อไปฟังคลิปพี่ยศมาว้าวสุดยอดมากๆเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะพี่ยศเนี่ยนะคะทำรับรายได้ที่เนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำอินดีมเนี่ยแค่ปีกว่าๆเองนะคะรับรายได้ที่เนี่ยยี่สิบล้านนะคะและที่สำคัญนะคะพี่ยศนะคะใช้ระบบออนไลน์เนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณเจรเมธทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานประจำคะเหมือนเช็คฟอร์มนะคะเช็คฟอร์มว่าผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยทำงานอะไรนะคะถ้าเขาบอกว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็หรือว่างานประจำนะคะเราก็ต้องบอกไปเลยนะคะว่าที่ลินนี่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเราต้องบอกเลยนะคะว่างานของเราเนี่ยไม่กระทบกับงานประจำแน่นอนนะคะไม่ว่าทำที่ไหนทำอะไรอยู่นะคะงานของเราเนี่ยทำผ่านโลกออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วธุรกิจเนี้ยเหมาะกับใครนะคะคุณจิรเมธตั้งใจฟังลินนี่ให้ดีนะคะธุรกิจเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นหนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมผ่านโลกออนไลน์เหมาะสำหรับคนที่อยากเกษียณเร็วเกษียณไวนั่นเองนะคะ อ่ะไม่ทราบว่าทั้งสามข้อเนี่ยนะคะ คุณจิรเมธเนี่ยคะตอนนี้กำลังมองหาแบบไหนบ้างคะไม่ว่าจะเป็นปลดหนี้ไม่ว่าจะเป็นรับรายได้เสริมผ่านโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกษียณเร็วเกษียณไวนะคะ เราก็ต้องฟังเขานะบางทีเขาอยากปลดหนี้นะคะ บางทีเขาอยากมีรายได้เสริมผ่านโลกออนไลน์อ่านะคะ ไม่ว่าคุณเจรเมธนะคะ ต้องการอะไรนะคะ โปรเจกต์นี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะอ่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องเรียนถามคุณเจรเมธก่อนนะคะว่าคุณเจรเมธเนี่ยรู้จักรายการอายุน้อยร้อยล้านไหมคะ อ่านะคะ คุณก้องอัครรัตน์นิติพลเนี่ยเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วคุณก้องเนี่ยนะคะก็ไปสัมภาษณ์คนที่มีรายได้หลักพันล้านร้อยล้านเนี่ยนะคะ สองถึงสามพัน คนเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยเล็งเห็นช่องว่างระหว่างธุรกิจธุรกิจนะคะว่าจะทำยังไงให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยนะคะมีผลประโยชน์ร่วมกันกับเจ้าของโรงงานนะคะ นั่นหมายความว่าบริษัทเป็นคนทำการตลาดให้ แต่ยังแบ่งผลกำไรเนี่ยกลับคืนมาให้เราด้วยดีไหมคะแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะบริษัทก็เปิดตัวมาปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ออกรายการเพชรรามาทูเดย์โชว์รายการตีสิบนะคะ ลงหนังสือพิมพ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะลินนี่ต้องบอกเลยนะคะ บริษัทเปิดตัวเพิ่งปีกว่าๆเองนะคะ แต่ออกสื่อรายการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะผู้บริหารของเราเนี่ยอยู่ในสื่อนะคะที่อยู่ในสื่อโทรทัศน์เนี่ยมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณก้องนะคะก็ยังเป็นเจ้าของบริษัท Mushroom ที วี นะคะ ผลิตสื่อรายการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าคุณก้องเนี่ยนะคะ จะทำผิดกฎหมายเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะ เพราะคุณก้องคงไม่เอาชื่อเสียงตัวเองเนี่ยมาเสียมเสียแน่นอนนะคะ เพราะตรงนี้เราก็ไว้ใจได้นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อินดีมเนี่ยถูกต้องตามสคบเรียบร้อยแล้วนะคะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ แล้ววิธีการทำงานนะคะ ที่คุณจิรเมธเนี่ยจะมาประสบผลสำเร็จที่เนี่ยคุณจิรเมธต้องทำอะไรบ้าง ต้องบอกเลยนะคะว่าของเราเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปประชุมไป center นะคะอ่า ไม่ต้องเดินทางนะคะ ตรงนี้ของเรานะคะจะมีทีมโค้ชนะคะ โทรไปสอนระบบให้ที่บ้านเลยนะคะ แค่คุณเจรเมธเนี่ยมีเวลาว่างให้กับเรานะคะ หลังจากเลิกงานนะคะ หรือว่าหลังจากการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมาให้เราแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยต่อวันโอเคไหมคะ เพื่อเรียนรู้ระบบนะคะ อ่ะเราจะมีทีมโค้ชนะคะ ไม่ทราบว่าคุณเจรเมธเนี่ยแต่ละวันเนี่ยสะดวกเวลาไหนบ้างอะคะทีนี้จะได้แบ่งเวลานะคะเอ่อบอกทีมโค้ชเนี่ยนะคะ แบ่งเวลาให้คุณเจรเมธได้ค่ะ อ่านะคะเขาก็จะบอกเวลาอ๋อนะคะ ดีมากๆเลยนะคะทีนี้ก็จะได้บุ๊กเวลาไว้นะคะ ว่าคุณเจรเมธเนี่ยสะดวกเวลานี้นะคะอ่ะนะคะ แล้วเราไปกันต่อเลยนะคะ ว่าวิธีการทำงานที่เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ หน้าที่ของคุณเจรเมธนะคะ ที่จะมาประสบผลสำเร็จที่นี่นะคะ ตั้งใจฟังดีๆให้ดีนะคะ อันนี้คือวิธีการแล้วนะคะอ่า หลักการทำงานนะคะ อ่านะคะงั้นคุณเจรเมธนะคะมีหน้าที่นะคะตั้งแต่นะคะทีมโค้ชเนี่ยนะคะจะโทรไปสอนคุณเจรเมธเนี่ยผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวเลยนะคะก็มีการเรียนรู้นะคะตั้งแต่ Facebook ไลน์ และแอดเพจ YouTube และ Official นะคะหน้าที่ของคุณเจรเมธเนี่ยต้องเรียนรู้ระบบออนไลน์ให้เป็นนะคะทุกวันนี้ลินี่ต้องถามก่อนนะคะว่าคุณเจรเมธเนี่ยเล่นเฟซเล่นไลน์อยู่หรือเปล่าคะ อ่านะคะแล้วมีรายได้เนี่ยเข้ามาบ้างหรือเปล่าคะ เขาก็จะบอกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะแต่ถ้าวันนี้คุณเจรเมธเรียนรู้ระบบนะคะที่ทีมโค้ชสอนเนี่ยจนเป็นนะคะจนได้แล้วนะคะแล้วสร้างให้คุณเจรเมธเนี่ยมีรายได้เสริมผ่านโลกออนไลน์เนี่ยดีไหมคะเป็นรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะอ่าเขาต้องบอกว่าดีแน่นอนนะคะอ่าและที่สำคัญนะคะพอคุณจิรเมธเนี่ยเรียนรู้ระบบจนเป็นจนได้แล้วนะคะเราจะมีการสอนวิธีการดึงคนเข้ามาให้จากโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นคนคุณเจรเมธก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไปชวนใครไปแนะนำใครนะคะไม่อยากชวนเพื่อนชวนญาติชวนพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณเจรเมธไม่ต้องกังวลนะคะเราก็จะมีการสอนวิธีการดึงคนเข้ามาให้จากโลกออนไลน์นะคะแล้วสิ่งที่คุณเจรเมธต้องทำอะไรพอได้คนเข้ามาแล้วนะคะคุณเจรเมธแค่เอาระบบนะคะที่ทีมโค้ชสอนจนเป็นแล้วเมื่อกี้จำได้ไหมคะอ่านะคะแค่เอาระบบตรงนี้ไปส่งต่อคนสองคนนะคะแค่นี้เองนะคะคุณเจรเมธคิดว่าทำได้ไหมคะ อ่าเขาก็จะบอกว่าน่าจะทำได้ต้องลองต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าสุดยอดมากๆเลยนะคะอันนี้คือวิธีการที่คุณเจรเมธจะมาช่วยทีมนะคะอ่าและที่สำคัญคุณจิรเมธไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนนะคะเราทำงานกันเป็นทีมสำเร็จด้วยการยกทีมนะคะเพราะที่นี่นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสามารถติดตัวได้แค่สองคนเท่านั้นนะคะหลังจากสองคนนั้นก็ต้องโยนให้คนด้านล่างโดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะการที่จะมาประสบผลสำเร็จที่นี่นะคะสมัครเข้ามานะคะเรียนรู้ระบบนะคะอ่าแล้วก็ส่งต่อคนสองคนนะคะแล้วที่สำคัญนะคะที่เนี่ยนะคะพี่ยศเนี่ยรับรายได้ที่นี่นะคะยี่สิบล้านนะคะไม่ได้ขายสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะอ่านะคะคุณจิรเมธฟังดีๆไม่ผิดนะคะพี่ยศนะคะรับรายได้ที่นี่นะคะยี่สิบล้านนะคะโดยที่ทำผ่านโลกออนไลน์เนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้ขายของแม้แต่ชิ้นเดียวไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะถามว่าสินค้าที่นี่มีไหมมีค่ะนะคะมีสินค้าให้เป็นความงามเป็นนวัตกรรมนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยนะคะคือดีมากๆและที่สำคัญเรามีโรงงานผลิตสินค้าเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ รายได้เนี่ยนะคะก็จะ ทำรายได้เนี่ยก็จะคืนสู่สมาชิกเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ย เรามีโรงงานผลิตเองเนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องตื้อง้อขอขายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณเจเรเมธไม่ต้องกังวลเลยนะคะ หน้าที่นะคะคุณเจเรเมธก็รู้แล้วเนาะว่าต้องทำอะไรบ้าง งั้นเรนนี่ขอสรุปให้ฟังเลยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรู้เรื่องรายได้นะคะ ว่าบริษัทเนี่ยจะจ่ายรายได้เนี่ยให้คุณเจเรเมธเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็สรุปเลยนะคะ คุณเจเรเมธเนี่ยต้องบริโภคสินค้าเข้ามาก่อนนะคะ แค่ผู้บริโภคอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องขายของนะคะสองนะคะ คุณเจเรเมธต้องเรียนรู้ระบบนะคะ ตั้งแต่ Facebook ไลน์ และแอดเพจ YouTube นะคะ แล้วก็สามนะคะ ก็เอาระบบตรงนี้ไปส่งต่อคนสองคนแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวนี้ก็เชื่อมั่นนะคะว่าคุณเจเรเมธทำได้แน่นอน และที่สำคัญนะคะ คุณเจเรเมธไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าไม่ได้นะคะ เราก็จะมีทีมโค้ชเนี่ยนะคะ ดูแลคุณเจเรเมธเนี่ยไปตลอดเส้นทางเลยนะคะเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเรานะคะไม่ได้ให้คุณเจเรเมธเนี่ยเข้ามาลองผิดลองถูกนะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยลองถูกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีระบบนะคะครบทุกอย่างนะคะ แค่คุณเจเรเมธเนี่ยเข้ามาน้ำครึ่งแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเติมเต็มแค่นั้นเองนะคะ งั้นเราไปรู้กันเลยนะคะว่ารายได้ที่เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะ รายได้ที่นี่นะคะจะมีอยู่เจ็ดช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งเลยนะคะ เกิดจากการที่นะคะคุณเจเรเมธเนี่ยสามารถดูแลคนสองคนได้นะคะ จ่าย ข้อนี้นะคะบริษัทจ่ายให้สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อวัน ฟังไม่ผิดนะคะอ่านะคะ คุณเจเรเมธมีหน้าที่ดูแลคนสองคนนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ใต้สายงานเรานะคะ บริษัทจับคู่ได้จ่ายทันทีนะคะ และที่สำคัญที่นี่ไม่ไล่ล่าหัวคิว ไม่ไล่ล่า fast start นะคะ คือไม่ว่าใครก็ตามที่แนะนำมา ขอให้อยู่ใต้องค์กรของเรานะคะ เรามีรายได้ด้วยทั้งหมดเลย แค่จับคู่ได้จ่ายทันทีนะคะอ่านะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นนะคะ เขาอาจจะจ่ายให้คุณเจเรเมธเนี่ยแค่ชั้นลูกชั้นหลานนะคะ แต่ที่อินดีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่ร้อยชั้นที่ล้านชั้นที่พันล้านก็ตามนะคะ จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ แค่เรารู้แค่ว่าในต่อวันเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยจ่ายให้แค่ สี่หมื่น บาทต่อวันแค่นั้นเอง โอเคไหมคะ คุณจิรเมธงงไหมคะ แผนรายได้ข้อนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดยังมีข้อสงสัยนะคะ ถามมาได้เลยนะคะ เราจะไปแต่ละข้อกันเลยไปไปทีละข้อกันเลยนะคะอ่านะคะ แล้วแผนรายได้ข้อที่สองนะคะ เกิดจากการที่บริษัทเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าแผนรายได้ข้อนี้เขาเรียกว่าซื้อซ้ำทำกำไรหยุดทำแล้วมีรายได้ เป็น passive income ให้เรานั่นเองนะคะ บริษัทก็จะคำนวณตั้งแต่คนสองคนที่อยู่ใต้องค์กรคุณจิรเมธเลยนะคะ รวมองค์กรทั้งหมดมาเลยมาอยู่แผนรายได้ข้อที่สองนะคะ แค่คุณจิรเมธเป็นลูกค้าประจำนะคะ ซื้อซ้ำทำกำไร ซื้อซ้ำที่นี่แค่นั้นเองนะคะ บริษัทจะกำหนดมาให้นะคะ ถ้าซื้อซ้ำอยู่ที่นะคะ หนึ่งพัน บาทก็คือ สองร้อย พี วี นะคะ บริษัทก็จะนะคะ ก็ถ้าคุณเจรเมธนะคะซื้ออยู่ที่สองร้อย พี วี ก็คือ หนึ่งพัน บาท ถ้ามีองค์กรใต้สายงานของเรานะคะ ลินนี่จะยกตัวอย่างถ้ามี หนึ่งพัน คนก่อนละกันนะคะถ้ามี หนึ่งพัน คน ถ้าคุณเจรเมธบริโภคสินค้าที่ หนึ่งพัน บาทนะคะบริษัทนะคะจะจ่ายค่าหัวให้นะคะหัวละยี่สิบบาทนะคะพูดง่ายๆว่าเหมือนสหกรณ์เลยนะคะอ่านะคะเหมือนปันผลนะคะทีมงานบริโภคสินค้าเขาก็ได้สินค้าไปใช้แต่ว่าบริษัทนะคะได้กำไรจากตรงนี้นะคะก็ยังแบ่งผลกำไรเนี่ยมาให้นะคะคุณเจรเมธอีกต่างหากนะคะหัวละยี่สิบบาทยี่สิบคูณ หนึ่งพัน ก็เป็นเงิน สองหมื่น บาทจ่ายให้ศุกร์ที่สองของเดือนนะคะแต่ถ้าเกิดคุณเจรเมธบอกว่าเอ้ย สองหมื่น บาทไม่พอใช้นะคะคุณเจรเมธก็แค่ซื้อเพิ่มนะคะก็ซื้อเพิ่มที่หกร้อย พี วี นะคะก็คือ สามพัน บาทนะคะคุณเจรเมธว่าถ้าหก บริษัทนะคะก็จะให้หัวละหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทนะคะคูณ หนึ่งพัน ก็ประมาณ หกหมื่น คุณเจรเมธพอใช้หรือยังคะ หกหมื่น นะคะอ่านะคะแต่ถ้าไม่พอใช้นะคะทีนี้จะแนะนำเลยนะคะว่าได้ตั้ง หกหมื่น แล้วคุณเจรเมธก็แค่ซื้อเพิ่มนะคะที่ ห้าพัน พี วี นะคะก็ประมาณเอ่อ ห้าพัน บาทนะคะอ่า หนึ่งพัน พี วี นะคะก็คือ ห้าพัน บาทนะคะบริษัทนะคะจ่ายให้หัวละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพัน นะคะก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะคะคุณเจรเมธคิดว่ารายได้ข้อนี้ถ้าบริโภค ห้าพัน แล้วได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยคุณเจรเมธคิดว่าโอเคไหมคะอ่านะคะโอเคเนาะนะคะนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าข้อนี้เราเป็นเพียงแค่ผู้บริโภคอย่างเดียวไม่ต้องแนะนำใครเลยดีไหมคะอ่านะคะอันนี้งงไหมคะ อ่าไม่งงเนาะนะถ้างั้นและที่สำคัญนะคะโตข้างเดียวก็มีรายได้เพราะเขาจะแบ่งปันผลให้เป็นรายหัวเลยนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ใต้องค์กรนะคะของคุณจิรเมธแค่เขาเป็นผู้บริโภคซ้ำที่นี่นะคะคุณจิรเมธจะมีรายได้ด้วยทั้งหมดเลยดีไหมคะแบบนี้อ่านะคะงั้นเรามาดูแผนรายได้ข้อที่สามกันนะคะทีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกนะคะที่จ่ายยอดขายทั่วโลกนะคะแบ่งยอดขาย all sale ทั่วโลกเนี่ยมาให้นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแค่คุณเจรเมธแนะนำตรงเดือนละสองคนแค่นั้นเองนะคะถ้าเดือนนี้คุณเจรเมธแนะนำตรงสองคนได้นะคะบริษัทนะคะคำนวณ all sale นะคะให้สำหรับคนที่ทำได้แบบนี้ออกมาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีห้าล้านนะคะถ้ามีร้อยล้านนะคะแบ่งออกมาห้าล้านก็ประมาณ อ่านะคะ แบ่งออกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณห้าล้านนะคะแบ่งให้เท่าๆกันสำหรับคนที่ทำได้แบบนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะถ้าเป็นที่อื่นนะคะจะต้องมีองค์กรใต้สายงานเนี่ยนะคะเป็นแสนเป็นล้านคนเลยนะคะหรือว่าเขาจะคำนวณเฉพาะองค์กรของเรายอดขายของเรานะคะเขาถึงจะคำนวณ all sale มาให้แต่ แต่ที่อินดีมนะคะคำนวณให้นะคะแค่แนะนำตรงสองคนนะคะลินนี่ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าบริษัทนะคะไม่ได้มองคุณจิรเมธเนี่ยเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะเขามองคือคุณจิรเมธเนี่ยคือหนึ่งคนที่จะขับเคลื่อนนะคะให้บริษัทเติบโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นคุณจิรเมธเนี่ยพาลูกค้านะคะเข้ามาที่บริษัทได้ทำให้บริษัทเติบโตนะคะบริษัทยังแบ่งผลกำไรเนี่ยยอดขายเนี่ยนะคะออกมาให้คุณจิรเมธอีกเป็นรายเดือนนะคะอ่าแบ่งให้เท่าๆกันเลยนะคะคุณเจรเมธคิดว่า win ไหมคะแบบนี้นะคะ win win เนาะคุณเจรเมธช่วยบริษัทบริษัทก็ช่วยคุณเจรเมธนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณก้องเนี่ยนะคะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนะคะทำในรูปแบบผู้บริหารของเราเนี่ยนะคะทำในรูปแบบ social enterprise นะคะก็คือนำผลกำไรเนี่ยออกมาคืนสู่สมาชิกอย่างเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะที่นี่นะคะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะและที่สำคัญเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวด้วยนะคะอ่านะคะแล้วแผนรายได้ข้อที่สี่นะคะต้องถามก่อนนะคะว่าคุณเจรเมธเนี่ยชอบเล่นหวยหรือเปล่าคะ อ่านะคะว้าวนะคะชอบเล่นใช่ไหมคะก็อินดีมนะคะยังเอาใจคอหวยอีกนะถ้าวันนี้คุณเจรเมธสมัครเข้ามานะคะบริษัทยังแบ่ง all sale ยอดขายออกมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งให้งวดละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหวยเนี่ยมีอยู่สองงวดเนาะงวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคะถ้ารหัสเลขท้ายสามตัวของคุณเจรเมธนะคะตรงกับรางวัลที่หนึ่งนะคะจ่ายให้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าข้อสี่เนี่ยนะคะแผนรายได้ข้อนี้นะคะไม่ต้องเก่งไม่ต้องฉลาดไม่ต้องมีความสามารถนะคะใช้ดวงล้วนๆเลยโอเคไหมคะคุณเจรเมธนะคะอ่านะคะแล้วเรามาดูนะคะแผนรายได้ข้อที่ห้านะคะต้องบอกเลยนะคะว่าในเมื่อคุณเจรเมธเนี่ยซื้อซ้ำอยู่แล้วทุกเดือนนะคะบริษัทก็ยังเล็งเห็นอีกนะคะก็ยังแบ่งออเซลนะคะออกมาให้อีกนะคะถ้าคุณเจรเมธนะคะบริโภคสินค้าที่ หนึ่งพัน บาท บริษัทสุ่มแจกเป็นได้ชื่อคุณเจรเมธเนี่ยนะคะก็จ่ายให้คุณเจรเมธ หนึ่งพัน ถ้าคุณเจรเมธบริโภคสินค้าที่ สามพัน นะคะสุ่มแจกเจอชื่อคุณเจรเมธนะคะจ่ายให้ สามพัน นะคะถ้าคุณเจรเมธนะคะบริโภคสินค้าที่ ห้าพัน สุ่มแจกเจอชื่อคุณเจรเมธนะคะก็จ่ายให้อีก ห้าพัน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อที่ห้าเนี่ยก็ใช้ดวงล้วนๆเหมือนกันนะคะโอเคไหมนะคะอ่ะเรามาดูนะคะแผนรายได้นะคะข้อที่หกนะคะเป็นแผนรายได้ที่เป็น passive income ที่สามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณเจรเมธเนี่ยนะคะต้องสะสมรายได้นะคะจนถึงหนึ่งล้านบาทนะคะจนถึงหนึ่งล้านบาทเมื่อไหร่นะคะบริษัทแบ่ง all sale ยอดขายออกมาให้ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าตั้งเป็นร้อยร้อยหนึ่งนะคะก็จะแบ่งให้ millionaire เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะลินนี่ก็จะยกตัวอย่างของ millionaire ก่อนแล้วกันเป็นมนุษย์เงินล้านที่นี่นะคะอ่านะคะอ่านะคะเป็นมนุษย์เงินล้านที่นี่นะคะก็คือนะคะคุณเจรเมธเนี่ยสะสมมาเลยนะคะตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะสะสมมาเรื่อยๆเลยนะคะถ้าเป็นมนุษย์เงินล้านแล้วนะคะบริษัทนะคะจะแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกมาให้คุณเจรเมธนะคะเป็นเหมือนว่าได้เงินเดือนเนี่ย ทุกเดือนเลยนะคะอ่านะคะ ได้เงินเดือนที่เนี่ยนะคะ เป็นเงินสะสมได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการที่คุณจรเมธเนี่ยมาถึงนะคะ รายได้เนี่ยนะคะ ตรงนี้อ่ะ มาถึงเป็นมนุษย์เงินล้านเนี่ยนะคะ จะมีเงินเกษียณให้เราเนี่ยเกษียณเร็วเกษียณไวเนี่ยให้เราตลอดไปเลยนะคะอ่าแต่มีข้อแม้นะคะ คุณจิรเมธเนี่ยจำสองคนนะคะ ที่ลินนี่พูดได้ไหมนะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ คุณจิรเมธเนี่ยนะคะจะต้องช่วยเขาเนี่ยนะคะ ให้เขาเนี่ยเป็นมนุษย์เงินแสนก็คือขึ้นตำแหน่งเนี่ย managing เออไม่ใช่ขึ้นตำแหน่ง manager นะคะ รับรายได้ หนึ่งแสน บาทที่นี่นะคะ คุณเจรเมธเนี่ยนะคะ ถึงจะ ได้รับนะคะ รายได้ ออเซลจากที่นี่เป็นเงินสะสมจากที่นี่นะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นเงินเกษียณตลอดไปเลยนะคะ สามารถเอารหัสสมาชิกเนี่ยส่งต่อให้กับลูกกับหลานเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณเจรเมธเนี่ย เป็นนะคะ เป็นมนุษย์เงินล้านที่นี่ แล้วก็รับเงินบำนาญเป็นเงินเกษียณที่นี่ตลอดไปเนี่ย คุณเจรเมธดูแลกี่คนกันคะ อ่านะคะสองคนใช่ไหมใช่ค่ะ คุณเจรเมธดูแลแค่สองคนเองนะคะ โดยที่ลินนี่ไม่ได้บอกให้คุณเจรเมธเนี่ยไปแนะนำคนที่สามคนที่สี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลแค่สองคนตลอดชีวิตเลยนะคะอ่านะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะคะบริษัทกำลังเปิดรับหุ้นส่วนเว็บไซต์พันล้านนะคะ รับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะคะ โดยที่คุณเจรเมธเนี่ยนะคะ ไม่ต้องทำการตลาดเองนะคะ บริษัทจะเป็นคนทำการตลาดให้นะคะ เขาเรียกว่าเว็บไซต์พันล้านนะคะ เว็บไซต์พันล้านเนี่ยนะคะ จะเป็นเงินเกษียณเร็วเกษียณไวนะคะสำหรับนะคะ เป็นเงินเกษียณตลอดไปเลยนะคะ แล้วเว็บไซต์พันล้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คุณเจรเมธรู้จัก Lazada ไหมคะ รู้จัก Shopee ไหมคะอ่ารู้จัก King Power รู้จัก Central Central ออนไลน์ Big C Top นะคะ แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบ เว็บไซต์นะคะ ซึ่งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณจิรเมธเนี่ยกำลังครอบครองช่องทางจัดจำหน่ายนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะผู้บริหารของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามี connection เนี่ย แบบเหมือนกับว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้บริษัทเปิดรับแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นเองนะคะอ่านะคะ คือรับแค่นี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ เป็นตัวหารที่ตายตัวนะคะ รับแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็นะคะทีนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าการที่คุณเจรเมธเนี่ยนะคะจะมารับนะคะออเซลนะคะจากเว็บไซต์พันล้าน คุณเจรเมธจำสองคนที่ลินนี่พูดก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ อ่านะคะ คุณเจรเมธก็แค่เอาระบบตรงเนี้ยนะคะ ไปช่วยคนสองคนนะคะ ให้เขานะคะมีสองคนแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ว่าสองคนเนี่ยไม่ต้องกังวลนะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เพราะยังไงเนี่ยระบบเนี่ยมันจะรันของมันโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างสองคนเนี่ยให้เขามีสองคน คุณเจรเมธก็ได้มีสิทธิ์นะคะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับเว็บไซต์พันล้านอีกนะคะอ่านะคะในนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าการที่เราเนี่ยจะเข้ามาเป็น partner เนี่ยของ Lazada Shopee เนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเจรเมธเนี่ยนะคะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับอินดีมเนี่ยยังสามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับ Shopee Lazada นะคะเว็บไซต์พันล้านเนี่ยอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณก้องเนี่ยลงทุนที่บริษัทเนี่ยเป็นพันๆล้านเลยนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะคะ เปิดบริษัท เปิดโรงงานนะคะ ผลิตสินค้านะคะทำการตลาดนะคะ ไม่บอกไม่ว่าจะออกรายการเพชรรามาทูเดย์โชว์รายการตีสิบลงหนังสือพิมพ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ การตลาดตรงนี้คุณจิรเมธเนี่ยไม่ต้องยุ่งเลยนะคะ เรื่องยากๆเนี่ยปล่อยให้เป็นบริษัทหน้าที่บริษัทไปนะคะ แต่คุณเจรเมธเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะคะ มีหน้าที่แค่นะคะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วน เรียนรู้ระบบ Facebook ไลน์ แอดเพจ YouTube แล้วเอาระบบตรงนี้ไปส่งต่อสองคนแค่นั้นเองนะคะ คุณเจรเมธคิดว่าการที่คุณเจรเมธเนี่ยนะคะ ใช้เงินลงทุนเนี่ยเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แล้วได้มาเป็นหุ้นส่วนนะคะ กับอินดีม ได้เป็นหุ้นส่วนกับ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนกับเว็บไซต์ที่รับรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปเลยเป็นเงินเกษียณให้เราเลยเนี่ยดีไหมคะแบบนี้ แล้วคิดว่าการที่คุณเจรเมธเนี่ยนะคะ ใช้เงินบริโภคสินค้าที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะคะ คิดว่ามันคุ้มไหมคะ คุ้มค่าไหมคะ กับการที่นะคะ ตัวโคดินี่เนี่ยนะคะอ่าตัวดินี่เองเนี่ยนะคะ พูดให้ฟังนะคะว่ามีระบบอะไรนะคะในการ support นะคะ ที่จะทำให้คุณเจเรเมธเนี่ยประสบผลสำเร็จเร็วสำเร็จไวนะคะ และที่สำคัญนะคะ การที่คุณเจเรเมธเนี่ยนะคะ ประสบผลสำเร็จที่นี่นะคะ รับรายได้ที่นี่นะคะ ไม่ใช่คุณเจเรเมธเนี่ยนะคะ จะสบายคนเดียวนะคะ ยังมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ คนที่เรารักนะคะ ลูกเรานะคะ ญาติพี่น้องเรานะคะ ที่คุณเจเรเมธเนี่ยนะคะ อยากจะช่วยเหลือเนี่ยนะคะ สุขสบายไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเจเรเมธคิดว่า จะมาแลกนะคะ เพื่อมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ไหมคะอ่านะคะ แล้วคุณเจเรเมธคิดว่านะคะ การที่คุณก้องเนี่ยลงทุนเป็นพันล้านเลยนะคะ แล้วให้คุณเจเรเมธเนี่ยใช้เงินลงทุนเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เพื่อจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเลยเนี่ย คุณเจเรเมธคิดว่าคุ้มค่าไหมคะอ่านะคะ